มา มีใครอยู่ในบ้านนี้ไหมครับ ผี หรือดวงวิญญาณ
เออเรียกแม่งไม้หมดเลย อยากลองดี
หรือมีใครอยู่ในนี้
สี่ร้อยกว่าท่านฝากกดแชร์ให้ทะลุ หนึ่งพัน นะฮะเอามาให้สุดเลยนะ
ครับผม สวัสดี
ไอ้เหี้ยมันรกว่ะมันมีทางเข้าอื่นเมื่อวะ
พ่อแม่พี่น้อง
<coughs> นี่ก็รก แต่เนี่ยหญ้ามันขึ้นสูงนะเว้ย
อ้าว ใครอะครับ ผีป่ะครับ พี่ใครอะ
เฮ้ย
โอ้เฮียไอด้วยว่ะ ใจเย็นๆเดี๋ยวเดี๋ยวกูทำอะไรไม่ถูกเลยพี่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งทำอะไรไม่ถูก ผู้ชายผู้หญิงวะ
เสียงเหมือนผู้ชาย
พี่ชายครับ พี่ชาย พี่ชายมีชีวิตมีลมหายใจไหมครับ ถ้ามีขอเสียงหน่อย
เป้
เสียงใครกรีดวะ
เป้
เฮ้ย โอ้โห ชัดเจนแจ่มแจ๋ผีชัดๆ ผีแน่นอน
กูว่าไม่ใช่
ออกมาเลยผีเวร
เฮ้ยไฟหมด
มีร้องเพลงซะด้วย
ไอ้กอนไอ้กอนไอ้กอน
มีร้องเพลงซะด้วย
เฮ้ย
โอ้โห เต็มคาราเบล สวัสดีครับพี่ชาย
ไอ้เป้เหี้ยใครอ่ะ
สวัสดีครับจำผมได้ป่ะ ผมก็ไม่เคยเห็นหน้าพี่ พี่ไม่เคยเห็นหน้าผม เฮียเดินไปไหนวะ
ไอ้ไอ้กอน
บ้าป่ะวะเฮีย
มี ไอ้กอนเอาไฟฉายมาเหี้ยมีคน
ไฟฉายถ่านมีเป็นล็อตเลยนะตอนเนี้ย
ไม่โอ้ยเหี้ยสัญญาณไม่ดี
กูกูกูโดน กูโดนเฮียอะไรวะพี่
ไอ้เหี้ย
พี่พี่กูโดนอะไรไอ้เฮียกูโดนอะไรกลางหัวเลยสัตว์
ไอ้เหี้ย เดี๋ยวก่อน
พี่ไอ้เฮีย
ไอ้เหี้ยอะไรวะ
คนคนเฮียอะไรพี่สัตว์
ไอ้เป้ไอ้สัส
คนอะไรผี
เดี๋ยวไฟกูก็หมดไอ้กอน
ไอ้เฮียผีแม่งเป็นกระเบื้อง
ไอ้กอน
ผี
ไอ้เหี้ย
ผี
มีคนไอ้เหี้ย
ผีไม่ใช่คนผี ผีดิผีแม่งเอากระเบื้องมาแตกกระจายเต็มหัวผมเลย
เอาไฟฉายมา เอาไฟฉายมาใหม่ดิ มีคนไอ้เหี้ย ตัวมันเริ่มเลย แป๊บนึงทุกคน หกร้อยกว่าท่านแป๊บนึง ไอ้สัตว์เอ้ยอ่าอ่านี่ไป
พี่ พี่ เผื่อเราถ่านหมด
เออ
พกไปเลย อ่ะ
เอาแล้ว
ไป
เฮ้ยอะไรเนี่ย ไปนู่นก็เข้าไม่ได้มานี่ยังเจอใครอีกก็ไม่รู้
หกร้อยกว่าท่านนะฮะ
ไอ้สัตว์ไม่เปลี่ยนโลแล้วนะ
หกร้อยกว่าท่านขอคนละหนึ่งแชร์สองแชร์สามแชร์หน้าเฟซหรือแชร์ลงกลุ่ม พวกเราได้นะครับนะเดี๋ยวมีคนอนุมัตินะครับก่อนอื่นต้องแชร์หน้าเฟซ
เพิ่งไลฟ์ครับ
ครับผมนะเพิ่งไลฟ์
วันนี้คือมาช้าเปิดช้าเพราะว่าเราไปอีกโลนึงแล้วแล้วมันมีปัญหาคือเข้าไปถ่ายไม่ได้เจอคน คือเขาเขามั่วสุมมันเลยอะแต่ทีนี้เรามาถึงปุ๊บเราเปิดไลฟ์ปั๊บ เฮ้ยคนอีกแล้ว ใครก็ไม่รู้คนหรือผีวะ
พี่ชายครับ
แต่มันมีเสียงอืมอืม
นี่พี่เดี๋ยวผมเอา iPhone สิบห้า Pro Max ให้ นะถ้าทุกคนเข้าสมัครนะครับที่ปักหมุดนะครับ แอท ยู วี ไอ พี แปดแปด ฝากไม่มีขั้นต่ำหวยใกล้ออกใครคอเกมเข้าไปสมัครไม่มีขั้นต่ำช่วยผมฝากหน่อยครับนะเหมือนขายประกันเลยแต่ตอนนี้เนี่ยฮะขายไม่ออกสักทีนะฮะช่วยกันสมัครนะครับนะช่วยหน่อย
แชร์ให้ถึงหนึ่งพันก่อนเร็วไม่ย้ายโลแล้วทุกคนนะคอมเมนต์ดีไม่เราไม่ย้ายโลแล้วนะฮะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีให้หน่อยนิดนึงทุกท่าน
เออ เฮ้ยนั่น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 นะพี่พี่พี่เห็นไหมเห็นไหมพี่ครับพี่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 อย่าคิดตั้นพี่ผีปะวะ
เขาไม่ได้คิดสั้นดี
เฮ้ยเฮียพี่ผีปะวะ
ไม่ใช่ซูมก่อนซูมก่อน
พี่ครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยพี่พี่ไปแล้วเว้ยพี่ พี่ไปแล้ว
ซูมอยู่ ซูมอยู่
พี่หายไปแล้ว
ไม่ใช่ผีแล้วแหละไอ้สัตว์ ไม่ใช่ผีแล้วแหละ
ผมมองในสี่ดวงตาเป็นผีชัดๆใครคิดว่าเป็นคนลองพิมพ์หนึ่งมาใครคิดว่าเป็นผีพิมพ์สองมานะ เห็นไหม
นี่ไงนี่ไงใครอ่ะ
เฮ้ย เอ้าไปไหนล่ะผมมานี่ให้ผมไปไหนโอ้โหพี่เอ้ย เอ้า
คน อยู่กันกี่คนน่ะ
พี่จ๋าอยู่กี่คนจ๊ะ อยู่อีกคนเหรอพี่ พี่ครับ พี่ เฮ้ย
คนนะทุกท่านคือไม่เปลี่ยนโลแล้ว
ไม่ต้องเปลี่ยนแล้วฮะ
ไม่เปลี่ยนแล้ว
เสียเวลาเอาแม่งนี้แหละเพราะที่นี่มันก็มีประวัติด้วยในการตายแต่เราก็คาดไม่คิดว่ามันจะมีคนอยู่ด้านใน
แต่มันลกขนาดนี้มันยังจะมา
เอ้าพี่คนเขาไม่มีที่อยู่อาศัยเขาก็ต้องมาอาศัยในที่รกร้างนะฮะทุกท่านเข้าใจนะฮะนะไปทุกสถานที่เราอาจจะเจอผีหรืออาจจะเจอคนเราก็ไม่ทราบเป็นแน่แท้ถูกไหมขอคนละหนึ่งแชร์ แชร์ให้ก่อนตอนนี้
พี่จ๋า
นะ โอ้โหพูดเฉพาะเลยพี่เฮีย
ไอ้พี่
ไอ้ส้นตีน
ไอ้พี่ ไอ้สัตว์มึงเฮ้ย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 เฮียแล้วไอ้พี่ไอ้สัตว์
เอาเฮียหมาเลยสปายเฮีย
ไอ้เฮียกูบอกแล้วว่าอย่าไปนี่ กูบอก
ตายไปอ่ะ นี่
กูบอกว่าอย่า
ไอ้เหี้ยพี่ไอ้สัตว์
มันเฟี้ยงเฮียอะไรวะ
ไอ้เหี้ยไม่รู้เพียงอะไรเดี๋ยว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 ปากกล้วยบังเราไว้พี่ปลอดภัยเหี้ยผม เฮ้ยพี่
มันเฟี้ยงอะไรไม่รู้
ไม่รู้เดี๋ยว
ไอ้กอนไอ้กอน เรียกกอนไอ้กอนวอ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 ไม่มีไม่มีเฮียอะไรเลย
test วอ test วอพี่กรณ์พี่กรณ์เตรียมอาวุธให้พร้อมใครอยู่ด้านบนไม่รู้ผมล้อมพวกคุณไว้หมดแล้ว นะฮะ
มือปาก
นี่ คุณปาแล้วผมไม่เข้าอ่ะผมมี
ไอ้เพ่
ฮะ
เฮ้ยไอ้สัส
อะไรพี่
กูเหนื่อยแล้วนะ
อย่า อย่าไปกลัวจิตฟุ้งซ่าน
ฟุ้งเฮียแล้วเมื่อกี้
มันอยู่มันอยู่ที่ใจ
เห็นเลยมันเฟี้ยงอะไรมาไม่รู้
ฟุ้งเลยเฮียนี่มันปามเนี่ยฟุ้งเลย
เจ็ดร้อยกว่าท่าน กดแชร์เดี๋ยวมึงเจอไอ้กอนดูเจอไอ้กอน จานกอนกู
ฮะ
มีของมาเดี๋ยวมึงเจอน้องกูเดี๋ยวก่อนมึงเฟี้ยงอะไรเดี๋ยวเจอน้องกู
น้องคนไหนวะพี่
เดี๋ยวมึงเจอจานกรน้องกูรู้จักแจ็คแปรรั่วเปล่า ทำไมกูเหนื่อยวะ
น้องคนไหนพี่ อยู่ไหนสมุทรปราการไหม ฮะ ฮะพี่
เจ็ดร้อยกว่าท่านฝากกดแชร์
<laughs> สวัสดีครับ เดี๋ยวผมขึ้นไปนะพี่ พี่ขอพี่ต้อนรับแบบส้นตีนผ่านหน้าอะไรอย่างเงี้ยผมชอบ
มึงรู้จักแจ็คแปรรั่วเปล่า
ใช่ เดี๋ยวเจอพี่แจ็คผม
มันเสียง
ใช่คุยกับผี
ไม่ใช่ผีคนนี่มึงดู
คนเหรอ
มึงดูของจริง
อะไรอ่ะกูกะเอาลูกกระสุนแช่อาบน้ำมนต์มา
มึงดู ไม่ใช่ไม่ใช่
ที่ทุกท่านเห็นนะเว้ย เนี่ยเขาไว้ฝังมุดตรงกระจู
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่เหรอ
เออ
มาอีกแล้วไอ้เหี้ย
เนี่ยที่อะไรอ่ะ
โอ้โหยันโด
โดนที่อะไรมาวะ
ไอ้ก้อนเด็ดแม่อะไรไม่รู้
ใครอ่ะ
กูเห็นโอ้ยเหี้ยดังปั๊บเลย
คนเหรอ
เฮียอะไรอะวิ่งก่อนไม่รู้คนไงผมกลัวคน ที่ที่
เอาแล้วมึงดูมึงดูไอ้ก้อน
ใครวะ
มึงดูมึงดูแจ็คกูสัตว์แจ็คจะแปรรั่วมึงรู้จักเปล่า
เนี่ย
เดี๋ยวกู headshot แม่งเลย
เอา
เขาเขาไปโลไหนเขาต้องพกติดตัวตลอดเลยนะเว้ย
ทุกนี้ต้องพกครับ
บอกเลย
ทำไมวะ
โจทย์เยอะ
ทุกนี้ต้องพกครับทุกคนไม่ได้นะเอาก่อนเอาเลยสั่งสอนไอ้สัตว์
ยังไม่เห็นตัวเลย
มันมีเมื่อกี้ไม่เห็นหรอมันเฟี้ยงอะไรไม่รู้อะตุ้ม โอ้ย
โอ้โหน่ารักจัดเลยตุ๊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 
ดูใส่เก็บเสียง
กูแปดร้อยกว่าท่านฮะ
อ๋อเก็บเสียง
เก็บเสียงเอาอีกทีดิ
เออ แล้วยิงมาป้องป้องป้องอย่างงี้เข้าใจป่ะอันนี้ไม่เก็บเสียง
กูกูนึกว่าแบบ ปัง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 นี่แค่เสียงโคตรน่ารักเลย
ตำรวจก็มาดิพี่เฮ้ย
ว่าเข้าทางนี้แน่นอน
คนหรือผีวะ
ลกๆเนี่ย
โอ้โหไอสัตว์หัวแทบแตก
เออ
อาโอ้โหของใหญ่ฮะด้วย
นี่ไงนี่ไง่ ก่อนขู่เลยก่อนเอาดิ
พี่ครับ พี่ครับของใหญ่ด้วยว่ะ
มึงขู่ดิมึงขู่ดิ
เป่งๆนี่คือเสียงอะไร
มึงขู่เลยแปดร้อยกว่าท่านกดแชร์ไปเลย
ยังไม่เห็นตัวเลยพี่
มึงขู่ไปก่อนเลย
เฮ้ยกูมีปืนนะเว้ย
เออ
ปืนกูน่ารักด้วย
จุดสองให้ พี่พี่พี่เออพี่พี่เดินมานี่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 พี่ผมมีพี่ผมมีของดี
ไอ้
งางาพี่
ไอ้เหี้ยปืนมันโคตรน่ารักเลยไอ้สัตว์
เฮ้ย
ไอ้สัตว์กลัวไอ้สัตว์ลง
โดนมันเปล่าวะ
แป๊บหนึ่งนะ
มาป่ะน่ะ
โดนมันเปล่าวะ
ไม่ใช่เขาเดินมาดูแล้วเหมือน
เดินมาดู
เดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วเหมือนเขาจะไปหยิบอะไรสักอย่างหนึ่ง
ไม่ จะหยิบหรือว่าหรือว่าจะลงมา
แล้วมันจะทอนมาเปล่าวะ
มันทอนแน่
มาแล้วมาแล้วไอ้
ทอนมาแล้วอะไรอ่ะไอ้เหี้ย
กูว่าแล้วหลบก่อนหลบก่อน
จะแม่ มันคว้างลูกเกี้ยงมาวะพี่
เริ่มแรกกับรอบสองเลย
หลบก่อน
เดินไปดูแล้วก็ไปหยิบของแล้วก็มาทอนให้
ไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยเหมือนแบบเข้าเซเว่นอ่ะพี่
มันคว้างลูกเกี้ยงมา
เฮ้ยกูอยู่ตรงนี้ บังได้ปะวะ
เฮ้ยไม่โดนกูหรอกไอ้ควายขอเยอะๆดิ
อารมณ์เหมือนเข้าเซเว่นพี่เหี้ยลืมตังทอนจ่ายตังมาแล้วปุ๊บแม่งทอนมาไอ้เหี้ยสามรอบ
ไอ้สัตว์เลย
มันจะเดินมามองก่อน
มาดิมึงหน่วยสวัสดิ์มึงนำไปก่อนเลยถึงตัวกูว่าถึงในลองยิงไอ้เป้ดิมันเป็นยังไงวะ
ฮะ
มันเจ็บปะวะ
ไม่เจ็บหรอก
โอ้ยเฮ้ยเอ้ย
ไม่เจ็บหรอก
ไหนยิงมือดิยิงมือดิ
จริงจริงๆกว่าผมมาใส่เสื้อเกราะอยู่พี่
ยิงมือดิ โอ้โหสัตว์เอ้ยมันคงกลัวหรอก เก้าร้อยท่าน
ไม่ อันนี้ปืนมายิงผี
กด
พี่พี่พี่
ก็ใช่
ไม่ใช่เขาเรียกเอาไว้ขู่เว้ยเวลาเจอป่ะโคตรแม่งเจอตกใจปืนจริงแน่เลยเว้ย
อันนี้มันมายิงผี
ไอ้เหี้ยมันก็หนี
เขาบอกเอ็ม
พี่
สี่ ใช่ครับใช่ไหม
เฮ้ยรู้ได้ไงวะ
นี่เคยเล่นบีบีป่ะนี่แม่งพันอย่างนี้เลยนี่ถูกต้อง
โอเค
สวัสดีครับพี่ชายผมอยากโดนทอนหนักๆอ่ะ เฮ้ยพี่ เอาหายไปไหนล่ะเออโถ่
เนี่ยรอบนี้
เจอเอ็ม โฟร์ไปงิดเลยเนี่ยพี่
เก้าร้อยกว่าท่านฝากกดแชร์นะไอ้สัตว์เอ้ยอะไรวันนี้ของวันนี้วันนี้ว้ายมาแล้ว
อะ เฮ้ยงิดแล้วว่ะ เฮ้ยเหี้ยอะไรทอนหนักจึง ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยชิ้นใหญ่
กูเสียวหัวเหลือเกิน
มุดมุดเลยมุดมุด
แม่งชิ้นใหญ่ด้วยพี่
มุดปุ๊บ กูมุดก่อนแล้วกูไปก่อนแล้ว
โอ้ยพี่พี่กลัวงูใช่ไหม อ่ะที่พี่วิ่งเร็วๆที่พี่กลัวงูใช่ไหม
กลัวงูดิ กูกลัวงูดิ
โอ้โห
กูไม่สนแล้วทะลุหนึ่งพันท่านเดี๋ยวให้อาจารย์กรเนี่ยกระหน่ำแม่งให้พุนเลยสัตว์
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเสียงอะไรวะ ข้างล่าง เฮ้ยข้างล่างอ่ะ
ไม่รู้กูยิงไว้ก่อน
ขอคนละหนึ่งแชร์สองแชร์นะฮะขอคนละหนึ่งแชร์สองแชร์เป็นกำลังใจพวกเราขอยอดแชร์หน่อย
เฮ้ยมึงอยู่ทางนี้ดิกล้องกูจะได้หันทางนี้ด้วยกูเสียงมันลงมา
นะครับนะ นะ
ใครก็ไม่รู้ทุกท่านอย่าถามผมนะว่าใคร
ใครไม่รู้แล้วถามผมก็คือใคร เฮ้ย
นี่ต้องเอาปืนเปิดนำหน้าไปก่อนนะทุกท่าน เฮ้ยอยู่ข้างบนไหมอยู่ข้างบนไหมเฮ้ยแต่มึงลางล้อมเว้ยเว้ย
ลุยไว้ลุยเอา
เฮ้ยมึงเดินเลยมึงเดินเลยมึงเดินล้อมเลยมึงเข้าไปซ้ายมึงเข้าไปขวาเลยมึงล้อมเลยนะ
เอาระเบิดไปกิน
มึงล้อมเลยมึงล้อมเลยไอ้ตัดพวกกูเยอะ
มันดีดอะไรของมันวะ
ฟอร์ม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 ไปก่อนมาสามคนไง
มันดีดอะไรของมันวะ
ไม่ใช่แจ็ค
อ่ะล้อมล้อมไปแล้ว
ทุกคนแต่อันนี้ไอ้แจ็คแปรรั่ว
ล้อมแล้วพี่
ฮัลโหล
กลัวแล้วเงียบ
ตอนนี้ เจ้าหน้าที่ได้ล้อไปหมดแล้ว
เห็นป่ะเงียบแล้วเงียบแล้ว
ส่งผีมาให้หมด
ผี
ไอ้ผี
อ๋อ
ผี
เออ มันมันพูดผอพึ่งไม่ได้
เออ
มันจะเป็นหอหีบ เอาเลยครับหนูสวัสดิ์
มีเสียงเพลง
ไม่ใช่
โอ้โหรูปวาดบนฝาผนัง
เออตกใจแค่ยิงไว้ก่อนนี่เป็นผีนะโดนลูกกระสุนน้ำมนต์กูกระเด้งแล้วเนี่ย
อันนี้ก็สุนแช่น้ำมนต์จริงๆนะฮะอาจารย์กรเขามีอาจารย์นะครับ
จริงๆ
เฮ้ยมันเปิดเพลงอยู่ข้างบนเหรอวะ
หลายคนเด๋เฮีย
เฮ้ยมึงปาร์ตี้เหรอ
ไอ้เหี้ยปาร์ตี้ซะแล้ว
เออไอ้สัส อย่างนี้หลายคนแน่เลย
มีไฟดิสโก้ยังจ้า
ดิสโก้
ไอ้ก็แน่
โอ้ ยอย่าไปกลัวพวกเราร้องไปข้างล่างหมดแล้ว
อันนี้หลายคนแน่เลยคุณหลบตรงนี้ก่อน
คุณจะเยอะมา คุณจะมาเยอะเท่าไหร่ ผมมาเยอะกว่าคุณ
หนึ่งพันท่านนะฮะขอบคุณ
ใช่
โอ้โหหนึ่งพันท่านพวงมาลัยมาแล้วจ้า
นะ สวัสดีด้วยนะฮะ
พร้อมตักพร้อมตักเกงใน พี่ครับพี่ครับผมจะบอก
อุ้ยอะไรสักอย่างไอ้เหี้ยอะไรวะอะไรวะมีไฟด้วย
ไฟอะไรวะ
คุย
ใช่คิดวิเคราะห์แยกแยะหน่อยพี่มัน
ไม่กูอ่านตรงนี้ อะไรไฟอะไรอ่ะ
ไม่รู้ เวลาพี่จะทำอะไรสักอย่างนะพี่มีสติหน่อยนะพี่เป็นบ้าป่ะโอ้ชัดเลยพี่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 ดูดู
สัตว์ลูกยิงไม่ออก
ดู ไปเร็วไปเร็ว
เฮ้ยยิง มึงกระสุนหมดเปล่า
ไปแล้ววิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว
กระสุนหมดเปล่า กระสุนหมดเปล่าไอ้เหี้ย
เหี้ยอะไรของกูวะเนี่ย
อุ้ยอะไรวะ
อุ้ยวิ่งไปแล้วพี่
ส่ง ยู เอฟ โอ ไปดิ
พี่ครับขอข้ามกินหน่อยครับ
ลงตะปูลงตะปูลงตะปูกูกูอยู่ตรงกระไดก่อนถ้ามันลงมากูได้เห็น
สวัสดีครับ ผมอยู่
เฮ้ย
ผมอยู่หน้าบันไดประมาณยี่สิบสองคน พี่ต้องการจะเสิร์ฟส้นตีนไหนฮะ อุ๊ยอุ๊ยเฮียอะไรอย่าบอกว่ามันมีปืนแบบพี่วะเสียงมันคล้ายกันยังวะ
มาทุกคนครับเราตั้งใจจะมาหาผีนะสองโลแล้วโลที่แล้วไปก็เจอคนมั่วสุมมันนะฮะวันนี้วันศุกร์นะฮะ
ไป พี่พี่ รองเท้า ไอ้สัตว์รองเท้ามีสิ่งเมื่อกี้ไม่มี
ตายแล้ว
เราเลยย้ายโลมานะฮะกะว่าจะ
กูยิงตายแล้ว
มาล่าผี
เฮ้ยพี่
เฮ้ยเฮ้ยมันถือเหี้ยอะไรมา
อุ้ยอุ้ย
โอ้ยพี่ ไอ้สัตว์
ถืออะไรมา
โอ้ยเฮียอะไรมันตุบเลยวะ
ไอ้เป้ โดนเหรอ
โดนเฮียอะไรไม่รู้มันตุบเลยพี่
เฟี้ยงอะไรมา
เฮีย
กูยิงคุ้มกันไว้ให้
จบแล้วเมื่อกี้มันคงเห็นแล้วเราว่ามาแค่สามอุตส่าห์ฟอร์มไว้บอกไว้ซะเยอะด้วย
ไม่กองกำลังกูล้อมมันเต็มบ้านเลย กูไม่ได้มีแค่สามคนไอ้ควาย
ไอ้เฮียบอกบ้านนี้ผีดุไอ้สัตว์กูว่าตอนนี้คน
เหี้ยอะไรอ่ะ
คนดุแล้ว
กูกะมายิงผีสักหน่อย
เนี่ยผีดุเดี๋ยวเขียนไหม
เสื้อเขียวกูเห็นอยู่มันมีไฟอะไรไม่รู้ว่ามันถือเหมือนจุดไฟคบเพลิง อ๋อ ระเบิดขวด
ระเบิดควัน
เฮ้ย
ระเบิดขวด
วาดรูปสโมกิ้ง
มันไปไหนแล้ววะ
พี่ ก็ผมเดินข้างหน้าพี่แค่ยิงผมแล้ว พี่พี่ต้องทำหน้าดิ
ไม่ กูฝึกมาดี
อ๋อ
กูยิงเฉียวร่องหูมึงได้
คุยกับเขาดีๆก่อนไหม
พี่ครับ
พี่เจอผีบ้างไหม
พี่ครับพี่เจอผีบ้างไหมครับ
อุ้ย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 นี่แน่นี่แน่ กูเห็นอยู่เห็นไฟอยู่เมื่อกี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยท่าน
พี่พี่พี่ครับพี่เจอผีบ้างไหมครับพี่อยู่บ้านนี้ครับพี่พี่มาอยู่ได้กี่วันแล้วครับพี่พี่มีญาติไหมครับหรือพี่มีส้นตีนไหมฮะ พี่เขาร้องเพลงอยู่อ่ะพี่
มันเปิดเพลงไว้พี่
เปิดเพลงด้วยอ่ะ
เออ
นี่นี่นี่กูเห็นไฟเอ๊ะนี่
เฮ้ยนี่ไงยิงมาอีกแล้ว
ไอ้ก้อน
เฮ้ย
เหมือน Free Fire อ่ะยิงเลยมึงชะโงกไปยิง
พี่เบียร์ เขาเอาผมตัวเองเผาไฟเว้ย
คนเหี้ยแล้วผมเต็มบอกว่า
จริงๆเนี่ยเขาเอาผมตัวเองเผาไฟเว้ยพี่ เนี่ย เนี่ยผมเขาเว้ย พี่
ยุงเยอะหรือเปล่า
พี่
ไอสัตว์มันมาแล้ว
ข้างพี่เบียร์พี่เบียร์ข้างพี่
ไหนอะมาดิไอ้สัตว์มาดิมาดิเหี้ยมาเลยมา
ไปแล้วไปแล้ว พี่พี่เดี๋ยวผมบอก
ไอ้กูมีบีบีกันนะมึง
พี่ครับพี่ พี่คุยกันดีๆก็ได้ครับนะ
เหมือนลูกกระสุนจะหมด
ถ้าพี่รักชีวิตนะ ถ้าพี่รักชีวิตก็พี่ก็สมัคร ยู วี ไอ พี แปดแปด
อ่า
พี่ก็จะมี iPhone ใช้
อ่า
สิบห้า Pro Max
อ่า
เชื่อดิผมดิ
อ่า
แต่ผมมีประกันขายด้วยนะนี่ดูชุดผมดิ
เออ
พี่ครับ
มึงอาจจะตายวันนี้ก็ได้
กดแชร์ไปครับ เขาบอก
ไม่ต้องแอบครับพี่
เขาบอกว่าทำไมไม่ขึ้นไปบวกกับมัน
บวกเหี้ยอะไรอ่ะมันมีเหี้ยอะไรหรือเปล่าเพื่อน
เออ มึงบวกเลยเอานี้เลยจ่าเลยเออ
กูอีกแล้วเหรอ กูอีกแล้วเหรอ
มึงบวกเลยมึงมีปืนมึงยิงเลยมันเข้ามามึงยิงยิงใส่กระหน่ำเลยไอ้พุนเลยสัตว์ถ้าเป็นกูถือปืนนะ
ผมกลัวว่าผมจะปุนก่อนแม่งอะเด็ก
ไปพี่
เฮ้ย
เฮ้ยพี่
เออมันต้องมีกาดดิวะ ที่ไม่ใช่มันถอยมาหน้ากูพังเลยเนี่ย
ผมไม่กลัวพี่ดูอาวุธผมด้วย
กูกลัวมันหลบอยู่ฝั่งขวานั่นน่ะ
เออ สวัสดีครับพี่ผมมาแต่งงานนะครับ
ไอ้เสียงเดินใกล้แล้วป่ะพี่
สัตว์กู reload ก่อน พี่เบียร์
อ๋อ เติมกระสุน
นั่นไงเฟี้ยงอะไรมาแล้ว
เฮ้ยอะไรวะ
เติมกระสุนอยู่เนี่ย
เฮ้ย
ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยเป้ พูดไปเลยนะ
พูดเลยเหรอ
มันเปิดเพลงอยู่ด้วยทุกท่าน
ซ้ายย่างหนอขวาย่างหนอ
เฮ้ย
ซ้ายย่างหนอ ขวาย่างหนอ เอ๊ะ
หนึ่งพันสองร้อยฝากกดแชร์
พี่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 เห็นอะไรป่ะเนี่ย
อะไรวะ
ผมเนี่ยมีปืนเลยนะ
กูได้กลิ่น
เดี๋ยวผมยิงไง
ได้
เฮ้ย
ยิงดิก่อนยิงดิยิงดิ
เหี้ย
กูได้กลิ่น
กูสะดุดรองเท้าตัวเองนี่
ยิงเลยยิงเลยสัตว์ยิงเลย
สัตว์เลย
กูได้กลิ่นเหล้าขาว
กูสะดุดรองเท้าตัวเอง
มึง
ไปไหนแล้ววะ
ยิงเลย มึงยิงเลยเมื่อกี้มันอยู่ซ้าย ยิงเลยขึ้นไปเลย ขึ้นไปเลยคนเดียว ขึ้นเลย
คนเดียวเว้ยเห็นคนเดียวเว้ย เอาเรื่องอ่าบุกหลังลื้อหลังเลยจ้า อยู่ไหนครับ
เฮ้ย
ไอ้พี่ไอ้สัตว์ ปลอดภัย
เฮ้ย กูมากันหนึ่งกองร้อยนะเว้ยใครวะ
เฮ้ยใจหายแวบเลย
เขียนบอกคุยดีๆกาดใหญ่เลยนะ
ตัวแม่งใหญ่ที่หายเลยว่ะ ถูกเรื่องเลย
อยู่ห้องไหนอ่ะ
ไม่รู้
ขอแชร์เป็นกำลังใจหน่อยขอแชร์เป็นกำลังใจหน่อยฮะขอยอดแชร์หน่อยนะ สวัสดีครับพี่ ผมมาหาผีเว้ยผมไม่ได้มาหาพี่เว้ย
เออกูมาหาผีเว้ย
อันนี้คือประเด็นหลักเลย
ยิงไอ้ก่อนยิง
เอง
ยิงยิงดิเฮียยิงดิ
พี่
ยิงดิยิงดิเฮียมา
ผมมาหาพี่เว้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้สัตว์ ไอ้ก่อน
พี่ครับ พี่
กระสุนมาผิด
อสุนอสูรอะไร
ไอ้กระสุนยิงผี เยี่ยไม่เอากระสุนยิงคนมา
ว่าแล้วกระสุนนี้ปลุกปลุกปลุกเสกด้วยน้ำมนต์มาแล้ว
เออมันเป็นกระสุนที่ ชุบน้ำมนต์มานะเพื่อน
มันไม่ร้องมันไม่แอะเลยวะ
มันไม่ใช่ลูกเซรามิกนะ
ไม่ร้องเลยแม่งเดินใส่เลยตุ๊บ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 แม่งอย่างกับเป็นตัวแท้งอ่ะ
เออ เหี้ย ไอ้สัตว์เลยกูนึกถึง Walking Dead เลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยตัดมาดิ
กูไม่ไป
มาดิ
นี่
วิ่งมาดิไอ้ตัดลื่นนะเอากูไม่หนีด้วยมาสิ
มึงจะไป
มาสิเอาดิ เอา เอาเลยเอาเลยเอาเลย
โอ้โห
มา
โอ้โหไอสัตว์พี่หางานให้ผมอีกแล้วเนี่ย
โอ้ย วายไม่โดน เฮียถ้าเป็นกูวิ่งมาแล้วเอาเหี้ยเหี้ยเอ้ย ว่ามันไม่ได้กลัวเลย
เออไอ้เหี้ยกูมายิงผี นี่กูว่าบีบีกันมาแล้วดิ
ใครไม่รู้ มันเปิดเพลงอยู่ด้วยเมื่อกี้
เออแต่เพลงหายไปแล้วเนี่ย
ไม่รู้ เพลงก็เงียบแล้วว่ะ
กูจะลากสินะยัง
อะไรวะ เขาบอกว่าจะล่อตูดมันใช่ไหม
มึงจะเลิกยิงได้ ไอ้สัสเขาบอกมึงจะเลิกยิงได้ยัง
ยังกระสุนกูมีเยอะ
กระสุนยังไม่หมด
ไอ้สัตว์อย่าให้กูจับได้เอากูเอากระสุนกรอกปากแม่งเลย
ไอ้เหี้ยมาทุกทีไม่เคยเจอ
เออ
ไอ้เหี้ยเป็นใครมาจากไหนไงแต่มันปิดเพลงนะทุกท่านตอนแรกเปิดเพลงลั่นเลยอ่ะ
เฮ้ยพ่อใหญ่
เดี๋ยวมึงเจอไอ้หมอ
เป็นไผ่วะ
ตาโอกับไอ้หมอกำลังมาตาโอไปรับไอ้หมออยู่
อะไรพี่ เฮ้ยพี่ เขาด่าพี่คุยฝากมาบอก
อ้าวไอ้สัตว์ได้ดิได้ดิไอ้ยึดแม่ไอ้ติดหนามเหี้ยไม่งั้นกูไปแล้ว
โหเฮียโคตรอ้างในสัตว์ต้นมะขามเทศตัวนี้
ทำไมติดนี่กูไปแล้ว
โอ้
เดี๋ยวมึงเจอไอ้หมอกับตาโอเดี๋ยวก่อน
เอ้ย ใบไม้ยังไม่ขาด เชื่อเลย
เฮ้ยเดี๋ยวมันอยู่นู่นปะวะ
ใจเย็นนะ
ไม่รู้ผมว่ามันอยู่
อยู่
กลัว
มันอยู่หลังมึงนี่เหี้ยเลยนะ
เดี๋ยวทางมันอ้อมได้เว้ยพี่แม่งมายืนจ้าเอ๋ยิ้มฟันขาวอยู่ข้างพี่ทำไงไอ้เหี้ยโดนมัดรวมเลยนะ
ไอ้สัตว์ หนึ่งพันสามร้อยนะฝากกดแชร์ เออว่ะไอ้เหี้ย
ถูกป่ะพี่ผมพูดถูกป่ะไอ้เหี้ยไอ้แม่
ไปดิไปดิเออไปไปเหี้ยไปไป
หลอนเลยเนี่ย
งกี่คนก็ไม่รู้
ตรงนู้นดิไอ้เหี้ย
เดี๋ยวแม่งมายืน เดี๋ยวแม่งมายืนข้างๆฟันขาวเลยนะ
เป็นกูจะลื่นเอง
ผมรู้เลยแม่งใช้คอนเกตแล้วก็ฟันไม่ขาว
เฮ้ยนี่ไง มาแล้วด้วยไอ้สัตว์คอเกตคอเกต
ยังไงล่ะไอ้เหี้ย
ไอ้กอน ไอ้กอน
พี่เคยดู จี ที เอ ป่ะแม่งใส่ผ้าบับด้วยว่ะ
ไอ้กอน ไอ้สัตว์มึงอยู่ไหนอะข้างล่างบน ลงเลยลงก่อนเลยลงก่อนเลย
พี่ครับคุยกันดีๆได้ครับนะเดี๋ยวผมอ่ะใส่บาตรให้ก็ได้พี่ นี่ไงพี่คอนอยู่นี่
เฮียมันถือเฮียอะไรมาก็ไม่รู้เมื่อกี้
ลงเลยลงลงก่อนกินเหล้าขาวลืมเลยเฮีย
เฮ้ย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 ระวังไฟดูดไฟไม่มีฮะไม่ต้องเถียงว่าไฟดูดเฮ้ยพี่พี่เฮ้ยโดนอะไรมาพี่
ไฟโหด ไอ้สัตว์
เฮ้ยเฮ้ยลงก่อนแล้วมา
พี่เว้ย อุ้ยโดนอะไรเฮีย
มึงโดนก่อนยิงดิ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาแล้วจ้ามาแล้วจ้า
ตาโอมายังวะมึงโทรหาตาโอดิ
ไอ้สัส
โทรหาหมอดิ เดี๋ยวแม่ต้องเจอหลายๆคนเลยสัก
เดี๋ยวนะพี่กระโดดจีเอเลยเฮีย ไอ้สัสพลาดท่า พลาดท่าพลาดท่า
เอาให้อยู่เลยเฮีย
เอาจังไหนนี่
โทรหาหมอโทรหาตาโอสองคน มันมาถึงยัง ไปรับไอ้หมออยู่อะลพบุรีนู่นน่ะ
โอ้โหสัตว์
ฮะ
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ไปไปรับไปรับไอ้ไอ้หมออยู่ลพบุรี หนึ่งพันสามร้อยนะฝากกดแชร์ นะ ฝากกดแชร์ขอบคุณด้วยนะที่รับชม
ครับผมแล้วก็ขอขอบคุณที่ปักหมุดผู้ใหญ่ใจดีของเราช่วยเข้าไปสมัครไม่มีขั้นต่ำ
นะ
แอท ยู วี ไอ พีแปดแปด
เออ
มีหวยมีเกมต่างๆมากมายฝากเลยครับไม่มีขั้นต่ำมีแจก iPhone สิบห้า Pro Max ด้วยสำหรับ
เออเอาดิ
เดือนนี้โปรโมชั่นเขาจุกๆแจก
ไม่ กูอยู่กูอยู่ล่อตรงนี้เลยเอาเด้เอาเด้
วันละเครื่อง พี่ชายชื่ออะไรครับ
เออกูอยาก อยากเหงื่อออกว่ะ
โอ้โหนี่เหงื่อเต็มไหมเนี่ยไม่อยากใส่สูทเลยไอ้นี่แหละคือที่บอก
อยากเหงื่อออกว่ะ
นี่ขนาดพี่เขาไม่ได้ใส่อะไรเลยนะ
แค่นี้เหงื่อกระท่วมแล้วเนี่ย
เนี่ยพี่แก้ผ้าให้มันดูดิ
เฮ้ย
ลงมาข้างล่างทักฝุ่นได้ไหม
เฮ้ยบอกเลยนี่เดี๋ยวผมบอกเองพี่ชายถ้าพี่ไม่ลงเดี๋ยวพี่เบียร์แก้ผ้ามาหาพี่
อ่า
ไอ้สัตว์เออเอาวะ
มึงเปิดตูดรอได้เลย
เฮ้ยพี่พกสายยางมาวะ ล้างตูด
มันกลัวมันกลัวกูไม่ถ้ามันกล้ามันโผล่มาแล้ว
ไม่ใช่พี่ติดต้นหนามแค่นั้นเอง
นี่ซักฝุ่นตรงนี้เลยนี่มา <coughs> มึงเจอใครวะไอหมอไอหมอมึงเจอไอหมอกูเดี๋ยวก่อน
ข้างล่างข้างบนวะ
ไอหมอมายังวะไอ้เหี้ย
อยู่อยู่ข้างบน
แว่มาแล้วระเบิดลูกเกี้ยงไอ้สัตว์
อุ้ยเหี้ยอะไรไอ้สัตว์มาแล้วเหี้ยลูกเบลอเลย
ลูกเกี้ยงไอ้สัตว์ลูกเกี้ยง
ถอยก่อนไหม ถอยก่อนไหมไอ้สัตว์อยู่นี่แหละเอาให้อยู่